เอ ศุภชัยแจ้งข่าวแตงโมนิดา เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาบรรดาชาวเน็ตใจหายกันอย่างมากเมื่อล่าสุดมีข่าวในโลกโซเชียลมีเดียออกมาว่านักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ตกเรือจมน้ำหายและล่าสุดเธอก็ได้จากวงการบันเทิงไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับเป็นข่าวแห่งความสูญเสียจริงๆจากข่าวเศร้าสร้างความสะเทือนใจจากการจากไปของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเวลากว่า สอง เดือนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งผู้รับผิดชอบสืบสวนสอบสวนคดีดังกล่าวได้ทำการสืบสวนสอบสวนและชี้แจงรายละเอียดในประเด็นต่างๆที่สังคมตั้งข้อสงสัยถึงสาเหตุการตกเรือนำไปสู่การจากไป สังคมโซเชียลพยายามให้เบาะแสตั้งข้อสังเกตจับพิรุธจับผิดรวมถึงมีภาพและคลิปวิดีโอที่แสดงถึงเงื่อนงำต่างๆโดยส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเป็นแค่อุบัติเหตุตกเรือแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับคนบนเรือทำอะไรกันจนนำไปสู่การจากไป ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบสรุปสาเหตุการจากไปของแตงโมว่าเกิดจากความประมาทของคนบนเรือ และถูกตั้งข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งไม่ใช่อุบัติเหตุและลงความเห็นสาเหตุการจากไปว่าจากไปจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำทั้งบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณต้นขาสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครในพิธีไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดาพัชรพีรพงศ์ในวันที่สองนางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของแตงโมขึ้นกล่าวประวัติของดาราสาวตั้งแต่เรียนจบถึงเข้าวงการบันเทิงและได้ประกาศแจ้งว่างานฌาปนกิจของแตงโมในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเลื่อนไปก่อนโดยไม่มีกำหนดตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุด ไอ จี เอ ศุภชัยได้โพสต์รูปภาพกำหนดการพิธีฌาปนกิจข้อความระบุว่าคุณแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่ จังหวัดปทุมธานี เนื่องด้วยมาตรการการเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า ทางเจ้าภาพขอสงวนสิทธิ์ผู้ร่วมงานแก่ครอบครัว ญาติ และบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญ โดยแสดงผลตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานจึงเรียนมาเพื่อทราบและกราบขออภัยมาณที่นี้ขอพระเจ้าอวยพระพร